เอโยสวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวการ์ดใหม่อย่าง Man-Thing ที่เพิ่งเข้ามาและผมก็จัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของเด็ค Man-Thing Toxic นะครับ skill ของ Man-Thing เนี่ยจะเป็นต่อเนื่องการ์ด 1 2 3 Energy ในพื้นที่ที่ Man-Thing อยู่น่ะจะลบ 2 พลังต่อสู้นะครับผมซึ่งการ์ดใบแรกที่ผมใส่มาใน deck นี้เนี่ยก็จะเป็นตัวอย่าง The Hood นะ The Hood เนี่ยก็จะมีพลังลบ 3 เอามาให้ Carnage กิน หรือว่าเอาให้ Viper ส่งไปฝั่งตรงข้ามนะครับผมเพื่อที่จะลดพลังฝั่งตรงข้ามด้วย แล้วก็จะได้ตัวอย่าง Demon เพิ่มมาเป็น1 Energy พลัง 6 เลยนะ ต่อมาก็จะเป็นการ์ดอย่าง Hazmat นะครับผมก็แทบจะเป็นการ์ดสามัญของเด็ค Toxic กันอยู่แล้วเนาะ มันจะลบ 1 พลังต่อสู้ on board แบบทั้ง 2 ฝั่งเลยนะครับผม และเราก็จะมีตัวอย่าง Luke Cage นะครับผมที่เอามากัน Hazmat เมื่อกี้ แล้วก็สามารถเอามา combo คู่กับ Man-Thing ได้ด้วยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นตัวอย่าง Green Goblin นะครับผมสำหรับ deck นี้เนี่ย ถ้าต้นเกม Green Goblin ถือว่าเป็น 3 Energy ที่ลงง่ายมากๆนะครับผม แล้วก็เอาไป combo คู่กับ Man-Thing ได้ด้วยนะครับผม จะกลายเป็น 3 Energy พลังลบ 5 เลยนะ ต่อมาก็จะเป็นตัวแปลกหน้าแปลกตาของ deck Junk หรือว่า deck Toxic นะครับผม แล้วก็ตัวอย่าง Rogue นะ Rogue เนี่ยสำหรับ patch นี้เนี่ยผมเห็นคนใช้ Luke Cage หรือว่า deck ต่อเนื่องกันเยอะมากๆเลยนะครับผม ผมก็เลยเอา Rogue มาเพื่อที่จะขโมย Luke Cage คืน หรือว่าขโมยอย่างตัวอย่างเช่น Blue Marvel อย่างพวก Thanos ต่อเนื่องด้วยครับผมสำหรับ deck นี้เนี่ย Revy ถือว่าเป็น3 Energy ที่คุ้มค่ามากๆนะครับผมสำหรับในการอุดตันพื้นที่ แล้วก็ในการส่งโดย Viper แล้วก็ให้ Carnage กินเป็น3 Energy ที่ ดีสำหรับ deck นี้มากๆเลยครับผม ต่อมาก็จะเป็นตัวอย่าง Sentry นะครับผมใส่มาเพราะว่า stat มันดีนะ แล้วมันก็จะมี skill อย่างเสก The Void ไปพื้นที่ด้านขวา แล้วผมก็ค่อยเอา Carnage กินต่อหรือว่าเอา Viper ส่งไปให้ฝั่งตรงข้ามนะครับผมฝั่งตรงข้ามก็จะมีพลังลบ 10 ในพื้นที่ขวานั้นเลย แล้วก็จะเป็นตัวการ์ดอย่าง Spider Woman ใน deck นี้นะครับผมเป็น5 Energy ใบเดียวนะ ซึ่งถ้าเทียบ stat กันแล้วใน deck นี้เนี่ย ถ้าเราอุดตันได้ 4 พื้นที่สักพื้นที่หนึ่งในเกมนี้นะครับผม Spider Woman เนี่ย stat ถ้าคำนวณออกมาแล้วจะกลายเป็น5 Energy พลัง 12 เลยนะครับผม และการ์ดใบสุดท้ายของ deck เราก็จะเป็นการ์ดปิดเกมอย่าง Alioth นะครับผมซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้ความเก่งของมันอยู่แล้ว ถ้าเราได้เปิดก่อนเนี่ยแทบจะการันตีชัยชนะของเราได้เลยนะ แล้วผมก็เอามา combo กับ deck อุดตันพื้นที่แบบนี้ด้วยนะครับผมทำให้เรา turn สุดท้ายเนี่ยเราสามารถเดาและรู้ได้ง่ายขึ้นนะครับผมว่าอีกฝั่งจะลงในพื้นที่ไหน เราจะได้ไปขัดฝ่ายตรงข้ามถูกนะครับผมซึ่งถ้าเกิดใครมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยเกี่ยวกับตัว deck หรือว่าวิธีการเล่นของ deck ผมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเลยนะครับผม โอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปดู gameplay กันเลยครับ โอเคมาเกมนี้ผมมี Man-Thing ขึ้นอย่างไว โอเคแล้วเขาเป็น deck High Evo นะครับ
Surprise, mother.
เอ้ย อีโก้ <laughs> โอเค
I am Ego,
ไม่เล่นแล้ว
and this is my domain.
ไม่เล่นแล้ว งอม ดูความท้าทายของอีโก้ Priority เปลี่ยนขวา โอเค Time Stone ก็เป็นไฮอีโวทานอสอะ กอบบินไหมกินกอบบิน กอบบินขวา เออ และอย่าเพิ่งลงเต็มนะ อย่ารีบนะ อีโก้
Nope.
อย่านะ โอเค อุดตันพอดี วอป อุดตันไปเลย Man-Thing ไหม Man-Thing หล่อๆเฮ้ย เฮ้ย สูตรไหนเนี่ย อีโก้มันมีสูตร ตรงนี้อาจจะเป็นการ์ดต่อเนื่องไง อีโก้มันอ่านไว้แล้ว แล้วอีโก้อุดเองเลย ใส่ขอบ โอเค อันนี้คิดไว้ว่าเป็นลูกเคส ขโมยแล้วก็ลบพลัง โอเค โอเค เข้าใจได้ เก่งมากอีโก้ โอ้ย แต่ข้างขวาแย่แล้ว อย่าลง sentry นะ ถือว่าลงดีอยู่นะ ผมว่า จึ๊บ ลบพลัง แล้วเป็นไง Soul Stone นี่ไง การ์ดต่อเนื่องที่ผมบอก อ้าว เอ๊ะ ขโมย power show ไป <laughs> ดูโลกแม่นๆ โลกแม่นๆ เป็นไง ซึม ไอ Man-Thing ก็ลบอีก ปู เรียบร้อย มา ผมรู้สึกว่า Man-Thing ค่อนข้างเก่งกับ deck ธานอสเลยนะครับผม deck ธานอสมันเล่นมันนีเยอะอะ มันเป็นการ์ดหนึ่งจี้เยอะซะส่วนใหญ่ เฮ้ย แต่ deck นี้ไม่ชอบ deck โลกิ <laughs> deck เรามีแต่ tech card อะ tech card แบบ tech card tech card พัดหมัดลงต้นเกมไม่ค่อยดีนะ แล้วเดี๋ยวผมอุดตันเลย ผมลงขวาดีกว่า ขวา ไม่มี ไม่มี ลงกลางอย่างเดียว สูตรนี้ลงกลางอย่างเดียว Danger Room Danger Room โอเคเขาเตรียมมานกใบละ ดุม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  เขาจะไหวไหมเขาจะไหวกันนี้ผมปะ เฮ้ยหรือว่า ผมแค่นี้ ถ้าผมดีผมอุดเลยนะ ไวเปอร์ ไวเปอร์อุด ไวเปอร์อุดแล้วผมชนะเลยขวา โอเค ผมไม่มีอะไรแล้ว มีแค่นี้ใช่ไหม อันหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวผมฮัดหมัดเลย ฮัดหมัดไวเปอร์ ลบพลังแล้วส่งหน่วยสอบหน่วยสืบสวน เฮ้ย เขามีเอลซ่า โอ้โห เสียดายว่ะ ผมคิดว่าเขาจะใบ้ โอเค เธอนี้เขาลงเธอนี้เขาน่าจะลงซ้าย คิดว่า อ่ะผมส่ง ผมเล่นอย่างนี้ไปก่อน เล่น sentry ไปก่อน ยากแล้วยากแล้ว แล้วเขาลงสายจริง เขาเป็นโคสัน โคสันอย่างนี้ มีเพย์ไหนทำให้ผมชนะได้มั้ง เขาโดนยิงกลางหมดเหรอ เขาโดนยิงกลางหมดแล้วผมส่ง มา นี่แหละเพย์ชนะผม และเขาจะไม่มีการ์ดจั่ว นี่แหละเพย์ชนะ เขาโดนยิงกลางหมด เขาไม่มีการ์ดจั่ว โอ้ยากจังวะ แล้วผมต้องไม่โดนยิง อ้าว เขาไป นี่ไง อันนี้คือผลของการที่ผมไม่สั่นนะ มา เกมนี้ผมมีลูเคส เฮ้ย แดนจะรวมอีกแล้ว หลายรอบแล้ว หลายรอบแล้ว โอเค วากันดา ผมว่าผมอยากผมลงอันนี้ก่อน ผมลงลูเคสดีกว่า ผมอยากลงให้มันเต็ม curve นะครับ ฟอร์ด ฟอร์ดบูดปะเนี่ย อย่านะ อย่านะ กับบินมา เดบบี้ <laughs> ผมก็ไม่ได้อยากจะเดบบี้ขวาสักเท่าไหร่หรอก ปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อน อ่ะ ผมลงอันนี้ ผมลงเดบบี้กลาง ซึมซึม เขาเป็นอะไรอ่ะ เขาเป็นนาเคีย เรียกอะไรเอ่ย เฮ้ย ไม่ดี ถ้าอย่างเงี้ย โอเดอร์ฮูดซ้าย ไวเปอร์ขวา จบจบกันไป ไนท์คอลเลอร์ ยิงมัน นี่เนี่ย อันนี้แหละ ติดปุ๊บยิงเลย ติดปุ๊บยิง ผมเลงละ ยิง ปิ้ว อ้าว อันนี้ยิง อันนี้ยิง อันนี้ยิงดี อันนี้ยิงดี แล้วผมส่งก้อนหิน ผมส่งไวเปอร์ ส่งไวเปอร์ต่อ โอเค ผมอยากอะไรออด turn สุดท้ายอะ โอเค เข้าไป โดนท่าไวเปอร์ ไวเปอร์ไป มา เกมนี้ Man-Thing ได้ออกโรงว่ะ ไม่เจอกันนาน โอเค แล้วเกมนี้ผมมีโลก Man-Thing มันก็ลบฝั่งตัวเองด้วยนะครับ เผื่อใครอ่านตกไป ผมเลยต้องมีลูเคสนะ เวลาถ้าจะเล่น Man-Thing ลูเคส ผมอยากได้พลังตรงกลางอะ ผมลงเลยแล้วกัน โอ้ยเจฟ เจ็บนี่ไม่ดีเลย ไม่ดีสำหรับผม ไป ไปเลย โอเคอันนี้ เผื่อเป็นตัดด้วย เผื่อเป็นตัดก็จัดเลย ชึบชึบ เอ็มมาคุ <laughs> คือ อะไรเนี่ย โอโน ผมลงอะไรดี ผมอยาก อ่ะเดี๋ยวผมเล่น Man-Thing เลยดีกว่า ในความที่ใจมันอยาก เดี๋ยว Man-Thing จะไม่ได้โชว์ นี่ถุยน้ำลายไง Man-Thing คืออารมณ์แบบ อารมณ์ก่อนลงมันจะเปลี่ยนเป็นการ์ดเขียวๆใช่ไหม แบบให้อารมณ์แบบคนตาบอดสีอะ <laughs> โอเคผมมี Sentry เขาล็อกขวาเขาล็อกกลางผมได้ เขาล็อกขวาผมได้ อันนี้ดีกว่า ถ้าผมลงขวาแล้วเขาล็อกขวาเขายังชนะผมได้อีก ผมอยากได้ลูกเคสมากเลย เฮ้ยแต่มันยุบยับยุบยับว่ะ เดือดเดือด Man-Thing นี่มันเป็นตัวอะไรทุกคนใครรู้คอมเมนต์บอกผมดีผมไม่รู้จักเลยไม่เคยเห็นไม่เคยผ่านตา ไม่เคยผ่านอะไรทุกอย่าง เอ้ยเขาย้ายมา ปึ๊บผมสไปเดอร์วาแมน ออก้า โอเค ออก้าก็โอเค โอ้ เกมนี้แหละ ชึบ แล้วผมก็ บึ๊บ แล้วผมก็บัฟ นี่แหละนี่แหละเกมของผมนี่แหละมา ผมส่งหินแล้วผมลบพลัง ทำไมเขาลงกลางอ่ะ ชึบ ชึบ อะไรออดกลางวะเนี่ย ดูม ดูมันไม่ไหว ดูมันไม่ไหวผม โอเค ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเด็ค Man-Thing Toxic บนหัวผมนี่ สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับ ผมรู้สึกว่า Man-Thing ตอนนี้มันก็อาจจะยังเล่นยากอยู่นะครับ ถ้า มันยังต้องพึ่งลูเคสในการจั่วให้ขึ้นมือด้วย แล้วก็ อีกฝั่งต้องไม่มีลูเคสหรือว่าเราได้ขโมยลูเคสเข้ามาด้วยนะครับผมมันถึงจะแสดงศักยภาพได้ดีที่สุดนะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ดูจนมาถึงตอนนี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บุยบุย แบม